เสียชีวิตแล้วมาให้เห็น จนคนเป็นจะทนไม่ไหวกันอยู่แล้ว
วันนี้แสงธรรมะนำใจได้นำเรื่องปัญหาการพูดคุยของผู้ที่กลัวผี ซึ่งเป็นญาติของตนเอง ซึ่งผู้ตอบตอบได้ดีมากเลยค่ะ พร้อมวิธีแนะนำการทำบุญ การแผ่เมตตาค่ะ ปุจฉา พ่อยิงแม่เสียชีวิต และยิงตัวตายตามต่อหน้าลูกอายุ 11 และ 9 ขวบ เหตุเกิดใกล้กับหน้าบ้าน ของแม่ผู้เสียชีวิตฝ่ายหญิง ที่ตอนนี้ต้องรับภาระเลี้ยงดูหลานทั้งสอง ตามข่าวเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2555 นี้ ปัญหาคือทุกคนในบ้านอยู่ในภาวะหวาดกลัว เนื่องจากผู้เสียชีวิตทั้งสอง ซึ่งเป็นพ่อและแม่ มาปรากฏตัวให้ลูกๆเห็นหน้าบ้าน และทุกครั้งที่คนในบ้านจะออกจากบ้านก็ต้องผ่านบริเวณนั้น ทำให้รู้สึกนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นตลอดเหมือนถูกหลอน ยากจะทำใจ จะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ไม่มีที่ไป เพราะต้องประกอบอาชีพที่นี่ ตอนทำบุญเลี้ยงพระตรงสถานที่ที่เขาเสียชีวิต มีคนถ่ายรูปมา ก็ถ่ายติดรูปผู้เสียชีวิตอีก ถ้าเป็นอย่างนี้อยากถามว่าเขาจะมาให้เราเห็นอีกนานแค่ไหน และควรบอกเด็กๆอย่างไร ทุกวันนี้ไม่กล้าขึ้นไปนอนชั้นบนกันแล้ว เดิมก่อนเสียชีวิตเขาก็นอนกับแม่เขาที่ชั้นบน ปกติคนในบ้านจะทำงานเสริม ทำงานตอนดึก ก็ไม่กล้าทำเพราะกลัว คนในบ้านคือแม่ พี่สาว น้องสาว และลูกๆของผู้เสียชีวิต อยากได้คำแนะนำด่วนมากเลยค่ะ เครียดมาก มีใครช่วยแนะนำได้บ้างไหมคะ วิสัชนา ตอนมีชีวิตอยู่ ทำไมเราไม่เคยกลัวกันเลย กินข้าวด้วยกัน เล่นกันอย่างสนุกสนาน เหมือนเป็นชีวิตอันหนึ่งอันเดียวกัน ลักษณะอย่างนี้กระผมเห็นมาเยอะกว่าพันครัวเรือน ตอนเรายังมีชีวิตอยู่ไม่เห็นกลัวกัน มันก็แปลกนะ มนุษย์เรา ยิ่งครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือลูกหลาน ในด้านสัจธรรมผมว่าเราคิดจนเลยเถิด ในด้านของธรรมะ ผมว่าเรามีอุปทานในความวิตกกังวลเกินไป ลองคิดดูดีๆนะครับ ตอนเรายังมีชีวิตอยู่ ทำไมเราไม่กลัวกัน และไม่คิดจะกลัว มันแปลกจริงๆนะ ผมยังคงไม่ตอบเรื่องอื่นในคำถาม ก็ได้แต่ย้อนกลับไป ในข้อความที่เขียนในเบื้องต้น เป็นงงกับความรู้สึกนึกคิดของคนทั้งหลาย เรากลัวอะไรกันแน่ สัมมาทิฏฐิ วิธีการที่พอจะแนะนำได้มีดังนี้ หมั่นทำบุญแผ่เมตตาให้เขาทุกวัน ถือศีลแปดตามโอกาส นั่งสมาธิแผ่บุญให้เขา สวดมนต์บทกรณียเมตสูตร มีในหนังสือสวดมนต์ทั่วไปเพื่อแผ่เมตตาให้เขา หากว่ายังไม่หายให้สวดบท อาตานาติยปริตร บทนี้หากไม่จำเป็นจริงๆไม่อยากให้ใช้เพราะเป็นบทไล่ผี ทำใจให้เข้มแข็งอย่ากลัว เชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอานุภาพแห่งบุญของตน เจริญพร ใครที่กลัวลองทำตาม 5 ข้อนี้นะคะ อาจช่วยให้จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่านได้ ถ้ายังไงลองทำกันดูแล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ